สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาจัด deck profile Harmonic Messiah Link Joker เนาะ ก็เป็น deck Link Joke deck แรกที่ผมเคยจับมาเลย เป็นส่วนตัวที่ผมชอบเล่นนะ สำหรับผมนะแบบ ผมไม่เคยเล่น Link Joke ไงเลยลองมาจับครั้งแรกก็ถูกใจก็เลยลองจัด Harmonic Messiah มาเลยเนาะเป็นไงไปดูกันดีกว่าครับผมไป ครับผมมากันที่ตัวแรกครับผมเกรด3เนาะ Harmonic Messiah Auto Van ช่องแรกครับผม เมื่อถึงตีครับผมค้นหาการ์ดไม่เกิน1ใบจากในกองการ์ดคุณนะผมนำการ์ดใบนั้นเข้าที่ช่อง rear guard ของคุณในสภาพที่ถูกล็อกและสับกองการ์ดคุณ การล็อกเนี่ยจะปลดล็อกเมื่อจบ turn เท่านั้นนะครับนะ แล้วก็ ต่อไปครับผมเป็น skill auto ช่อง2 once per turn ของ Vanguard Harmonic นะครับผมเมื่อจบการต่อสู้ที่ตรงนี้ตีถ้าใน soul คุณมีการ์ดเกรด3หรือสูงกว่า จะ call จากการ counter blast 1ใบครับผมทิ้งการ์ดจากมือคุณ1ใบ เลือกการ์ดที่ถูกล็อกของใครก็ได้กี่ใบก็ได้ครับผมปลดล็อกการ์ดเหล่านั้นนะ คุณจั่วการ์ดตามจำนวนที่ปลดล็อกนั้นนะครับผมและ rear guard แถวหน้าของคุณ2ใบครับผมได้รับ 15,000 power เนาะก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ปลดล็อก skill 1ของตัวเองเนาะ ก็คือ จั่วสมมุติว่าคุณโดนล็อก3ตัว ก็ปลดล็อก3ตัว จั่วการ์ด3ตัว เอ้ย3ใบนะครับผมประมาณนั้นเนาะ เอา Harmonic Messiah เราใส่มาที่4ตัวนะครับ4ใบ4ตัวติดตัวแล้วขอโทษครับผม มาผมที่ตัวที่2ครับผม ราชาซากเดอะคอบันนะครับผม Active Van ครับผมจาก call จากการ counter blast 1 soul blast 1ครับผมและจบ turn critical trigger ของคู่แข่งและ heal trigger ของคู่แข่งจะอยู่ในขั้นตรงข้ามก็คือ ถ้าได้เช็คได้คีก็ลบคีครับผมถ้าได้เช็คได้ heal ก็ โดน1 damage ครับผมประมาณนั้นเนาะ ตัวนี้เนี่ยเราจะเอามาไว้เป็นเกรด3ก่อนที่จะเป็น Harmonic Messiah นะครับผมนะ เพราะว่า Harmonic Messiah ต้องมี soul เป็นเกรด3นะครับ ถึงจะสามารถใช้ skill ได้เนาะ เพราะผมใส่มา3ใบนะครับ ตัวนี้เพื่อง่ายต่อการหาเนาะ ครับผมต่อไปเป็นที่กรงเล็บแห่งการบดขยี้ก๊าซเทียมครับผม คอนแวนเลียผมใน turn คุณอยู่นี้ได้รับ 5,000 ตามจำนวน rear guard ที่ถูกล็อกทุกๆ1ใบครับผม มี2ใบเท่ากับบวก 10,000 เนาะประมาณนั้นครับผมมี1ใบบวก 5,000 แล้วก็ auto van rear ผมเมื่อนี้ตี จะ call จากการ soul blast 1สามารถนำการ์ดจากมือคุณ1ใบ มาล็อกที่ช่อง rear guard นะครับผม แล้วจั่วการ์ด1ใบถ้าทำเนาะ ก็ skill เหมือนตัวทั่วไปครับผม จะสามารถถูกปลดล็อกได้เมื่อจบ turn เนาะตัวนี้ก็เอาไว้เล่น combo กับ Harmonic Messiah นะครับผม ใส่มา3ใบแล้วตัวนี้ปุ๊บนี่ ครับผมต่อไปไปดูที่เกรด2ดีกว่าครับผมไป ครับผมมาที่เกรด2ตัวแรกครับผม Lady Battler แห่งบ่อแรงโน้มถ่วงเนาะ auto rear ผมอยู่นี้โจมตีจาก call จากการ soul blast 1ทิ้งการ์ดมือคุณ1ใบ คุณดูการ์ด1ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำการ์ดใบนั้นลงที่ช่อง rear guard ในสภาพที่ถูกล็อกครับผมจั่วการ์ด1ใบเนาะ เล่น combo กับ skill Harmonic Messiah ได้นะครับปลดล็อกจั่วนะ ครับผมต่อไปเป็น Burst Monk ผู้โดดเด่นครับผมอ๋อลืม Lady Bachelor ใส่มา4ใบเนาะ Burst Monk นี่ auto rear ครับผมเมื่อถูกปลดล็อกจาก counter counter blast หนึ่งครับผมแสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ถ้าเป็นเกรด3ทิ้งการ์ด2ใบมือ stand Vanguard ขึ้นนะผมก็เป็นตัวที่ เหมือนว่าถ้าสมมติว่า Vanguard Harmonic Messiah ตีก็เอาตัวเนี้ยค้นหาจากในกองถ้ามีนะค้นหาในกองมาล็อกแล้วก็ counter blast ปลดล็อกตัวนี้นะครับนะประมาณนั้นครับผมใส่มา4ใบครับผมตัวนี้เป็นตัวที่สามารถ ลุก van ได้นะครับ ต่อไปครับผมท้าวอัศนีลาสมังนะครับผม auto van rear ผมเมื่อนี้โจมตี vanguard จาก counter counter blast หนึ่งครับผมเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบใบอยู่นั้นในสภาพคว่ำถ้าเลือก rear guard เกรด2หรือสูงกว่า soul charge ครับผม อย่างที่เห็นครับผม deck นี้ส่วนใหญ่ใช้ soul blast เยอะนะ ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ soul charge แล้วก็บายการ์ดคู่แข่งได้นั่นเองบนบอร์ดได้ครับผม มา ต่อไปไปดูที่เกรดหนึ่งดีกว่าครับผมไป ครับผมมาที่การ์ดเกรดหนึ่งของเราครับผม ตัวแรกเลย Destiny Dealer ครับผม auto van ผมเมื่อลงสนามดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำการ์ดใบนั้นเข้าสู่ช่อง rear guard ในสภาพการ์ดที่ถูกล็อกนะครับผม Active rear guard ครับผม once per turn จาก counter guard soul blast หนึ่งคุณดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำการ์ดใบนั้นเข้าที่ช่อง rear guard ในสภาพที่ถูกล็อกครับผม ก็เหมือน auto ของ Vanguard แต่ว่าเป็น soul มันต้องเป็น soul blast ของ rear guard เนาะก็ Vanguard ทำฟรี ส่วน rear guard นี้เสีย soul blast นะครับนะ ก็เป็นการเอาตัวบนกองมาล็อกข้างล่างนะครับผม ประมาณนั้นเนาะ ใส่4ใบครับผมสำหรับตัวนี้ ครับผมต่อไปเป็น Calderon Wing ครับผม ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับผม Active Rear ถ้าบน Vanguard หรือ rear guard ของคุณมี Harmonic Messiah หรือถ้าคุณมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ จาก counter guard soul blast หนึ่งครับผมล็อกอยู่นี้ ได้ counter charge หนึ่งใบครับผม ใส่มา3ใบเนาะ เป็นตัวที่ ใช้ชาร์จ counter charge นะครับผม ต่อไปเป็นคมดาบสนธยา Dark Blade นะผม auto rear เมื่อโจมตี hit Vanguard ในการโจมตีที่อยู่นี้ boost นะผม แต่ counter guard counter blast หนึ่งครับผมเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบใบนั้นในสภาพคว่ำถ้า Vanguard ของคุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม เป็นการที่บายฝ่ายตรงข้ามได้ถ้าตีฮิตเนาะแล้วก็สามารถจั่วการ์ดได้ด้วย ก็เพิ่มมือไปอีกใส่มา3ใบครับผม สำหรับตัวนี้นะ ต่อไปครับผม ลูกรักแห่งการสังเคราะห์ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านิวเคลียร์ครับผม auto rear guard ก็คือเมื่อจบการต่อสู้ที่ตัวนี้ boost ผม ในการต่อสู้นั้นคู่แข่งไม่ทำการ call trigger unit เนาะตัวนี้นำตัวนี้เข้า soul ผมจิ้มตัว1ใบบวกหมื่นนะ ก็ถ้าปกติจะใส่อันนี้3ใบแล้วก็ใส่ตัวนี้มา2ใบเนาะ หรือว่าจะใส่เป็นตัวนี้ก็ได้ครับผม ตัวนี้เนาะ แทนตัวเขียวครับผม ดาวดำแห่งการเพิ่มพูน เรโลเทอร์ครับผม auto rear เมื่อ มีการ์ดที่ล็อกในสนามครับผม หรือเมื่อการ์ดของคุณถูกล็อกอยู่นี้บวก 5,000นะผมจบ turn ก็จะเป็นตัวที่ boost 13,000เนาะตีแรงเข้าไปอีกนะครับนะ ประมาณนี้ผมสับเกรด1ไปดูที่เกรด0เลยครับผมไป ครับผมมาที่เกรดศูนย์ครับผมมาตัวแรกครับผมตัวเริ่มครับผม Neon Messiah เมื่อถูกเลยครับจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผมก็ถ้าเกิดเป็น skill ปัจจุบันก็คือได้ Quick Shield ถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นเกรดสูงกว่าเนาะ ใส่มาหนึ่งตัวครับผม ต่อไปเป็น Critical Trigger ครับผม Asteroid Wolf ใส่4ใบครับผม ต่อไป Critical Trigger เช่นกันครับผม Axino Dragon ครับผมใส่มา4ใบก็เป็นคี8เนาะ ครับผมต่อไปเป็น Draw Trigger ครับผม บุปผาที่เบ่งบานในสูญญากาศ คอสโมริสทักอย่างนะครับผมก็เป็นดอพิทักษ์นั่นเองใส่มา4ใบครับผม เปลือใส่มา4ใบครับผม แล้วต่อไปเป็น Heal Trigger ครับผม Lady Healer แห่งโลกที่ดับศูนย์ใส่มา4ใบครับผม ประมาณนี้เนาะ วันนี้เราก็พิเศษหน่อยก็จะมี combo ที่ผมแบบเล่นมั่วๆให้ดูครับผมไปดูกัน ครับผมมาก็ โอ้โหสว่างจ้าเชียว ไว้ก็ได้ ล็อกไว้ปุ๊บอ่ะอันนี้อาจจะเบลอนิดนึงครับผม เปิดมา ride ที่ตัวนี้ครับผม ride ตัวนี้มันก็จะหาตัวล็อกได้ เอามาล็อกหนึ่งใบครับผมถ้าสมมติว่าดวงดีก็ล็อกได้ไปเกรด3ล็อกที่ช่องหลังเนาะแล้วก็ call ตัวนี้แล้วก็ soul blast ครับผม แล้วก็การ์ดบนมือล็อกอีกใบหนึ่ง ล็อกเสร็จจบ turn ปลดล็อกเนาะประมาณนี้ครับผมช่วงเกรดหนึ่งนะ เห็นไหมมันมืดๆเนาะ ขอโทษครับพอดีแบบโคมไฟเสียเนาะ เราเก็บตังค์ซื้อก่อน ประมาณนี้ผมช่วง combo แล้วก็ ride เกรด2เนี่ย จะได้เป็นตัวอะไรก็ได้ครับผมแต่ว่าถ้าดีก็จะ ride เป็น Lady Battler ทางบอร์ดแรงโน้มถ่วงเนาะตัวนี้เนาะ ก็จะ ride เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นผมผมจะ ride ด้วยตัวนี้เห็นไหม เนี่ย ride ปุ๊บแล้วก็ตี ride เช็คได้อะไรก็ช่างมันไป แล้วก็ช่วงการ ride เกรด3ผมมาช่วง ride เกรด3จะ ride เป็นบันลิงเกอร์ครับผม ถ้ามีการ์ดทีเนลเนี่ยถ้าสมมติว่ามี2ตัวนี้ครับผม ride เป็นบันลิงเกอร์ดีกว่าผมเพราะว่าตัวนี้ไว้ ใช้ค่าคอร์สอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ ride ไปเลยปุ๊บ ride เสร็จได้ force ผมจะให้ด้านข้างนะครับนะ ด้านหลังเนี่ยจะเก็บไว้จะขึ้นมาตีเลยก็ได้หรือว่าจะเก็บไว้เล่นก็ได้นะครับผม ตีเสร็จจบ turn อาจจะโดนตีสักหน่อยตีมาปุ๊บ เราจะ damage ไปสัก 2-3 damage ช่างมัน ประมาณนี้เนาะแล้วก็ ride ให้มันจะยากผมจะทิ้ง force ให้ข้างเดียวไปเลยนะตอนนี้นะ เสร็จแล้วก็ตีครับผม ลากนี้ขึ้นไปข้างบนคู่เนาะ เราไม่ใช้เนาะ skill มันจะทำงานได้เลยนะ soul blast หนึ่งใบ ล็อกตัวเองครับผมในสภาพ stand เนาะ แล้วก็หงาย dam ได้ครับผมประมาณนี้ถ้ามีตัวล็อกเนาะ แล้วก็เอาตัวนี้ก่อนครับเมื่อตัวนี้ตี counter blast หนึ่งครับผมชาร์จหนึ่งใบ ถ้าชาร์จได้เกรด3แต่ต้นเกมเป็นอะไรที่ดีมากเลย ใบคู่แข่งหนึ่งใบถ้าเป็นเกรด2สูงกว่าได้ soul charge เนาะแล้วก็นี่ตีครับผมเมื่อตัวนี้ตี soul blast ครับผมเอาการ์ดมาล็อกหนึ่งใบถ้าเป็นผมผมจะเอาตัวนี้มาล็อกครับผม ถ้าเป็นมือมีนะ ถ้ามือมีถ้าไม่มีก็เอาตัวอื่นมาล็อกก็ได้ผมถ้าไม่มีก็เอาตัวที่แบบว่าตีแรงๆมาเล่นก็ได้ครับ ผมก็จะเอาเป็นพวกการ์ดทีเนลอีกตัวมาตีมาล็อกก็ได้เนี่ยล็อกอย่างนี้ใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บแล้วก็ van ตีครับผม van ตีหาการ์ดหนึ่งใบมาล็อกก็จะเป็นตัวนี้ครับผมเอามาล็อกที่ช่อง rear guard เนาะ เพื่อเอาว่าเอาไว้ counter blast แล้วก็ปลดล็อกเป็น vanguard เนาะ แล้วก็ van counter blast ครับผม ปลดล็อก จั่วตามที่ปลดล็อกผมต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบด้วยนะ จั่วทิ้งไปได้หนึ่งใบ แล้วก็ twin drive ปุ๊บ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 ได้อะไรได้จอจั่วปุ๊บปุ๊บอะไรมั่วๆไป เสร็จปุ๊บตัวนี้มันถูกปลดล็อกครับผม counter blast หนึ่งครับผม ถ้าเปิดได้เกรดสามผม นะผมเปิดได้เกรดสามเนาะทิ้งการ์ดสองใบ stand vanguard ขึ้นครับผม vanguard ก็ตีได้อีกรอบเป็น6 wave เนาะ แล้วก็ตัวนี้กับตัวนี้บวก15,000ด้วยพลังของ vanguard ผมก็คือตัวนี้ยืนที่25,000ตัวนี้ก็ยืนที่48,000เนาะข้างนี้ก็จะเอาข้างนี้ตีก่อนเลย ตีเสร็จก็ตีด้วยข้างนี้ แล้วก็ vanguard ตีครับผม vanguard ตีก็ twin drive ปุ๊บไอหาการล็อกก่อน เอาล็อกตัวไหนก็ได้อะล็อกนี่ไปปุ๊บแล้วได้เช็คจั่วปุ๊บปุ๊บอะไรก็ว่าไป แล้วก็จบ turn ปลดล็อกประมาณนี้ผม ฟังทันไหม ก็เอาง่ายๆครับผม ก็เริ่มต้นมา ride เกรดหนึ่งเป็นตัวนกเนี่ยครับผม ride เกรดหนึ่งตัวนกตัวนี้ แล้วก็ ride ด้วย Lady Bateleur แล้วก็หาเกรดสามตัวอื่นมา ride แทนที่จะเป็นเมสยาก่อนนะผม ถ้าสมมติใน soul ไม่มีพวก เกรดสามก็ ride เป็นตัวบัลลิงเกอร์ก่อนนะผมเพื่อว่ากดดัน damage ฝ่ายตรงข้ามเนาะแล้วก็ ride เป็น Harmonic Messiah ครับผมเพราะว่า Harmonic มันต้องมีเกรดสามถึงจะใช้ skill ได้เนาะ ประมาณนี้ผมก็ไปเจอท้ายคลิปด้วยครับผมบ๊ายบายไปบ๊ายบายเลยลง
เป็นไงครับผมสำหรับ deck profile ของ Harmonic Messiah ของผมเนาะก็ขอโทษนะครับผมถ้ามีเสียงกล้องอะไรก็พอดีผมเพิ่งจัดห้องใหม่เนาะ ก็อาจจะมีแบบเสียงไม่ชัดเจนบ้างก็ขออภัยด้วยครับผมเดี๋ยวจะลองจัดใหม่นะครับนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย